ขาเชื้อราหน่อย
เนาะเดี๋ยวเอามาปนเดี๋ยวท้องเสีย
น้ำก็ใส่อร่อย
ไม่เค็ม เจครับ โดย คนตามชื่ออะไรครับท่านโทษ
ไม่ออกประสงค์ออกนามค่ะ
ไม่ประสงค์ออกนามครับ แต่ประสงค์ออกหน้า เดี๋ยวให้ลง YouTube ดูจะได้ดูอุ้ยหนูตำได้ขนาดนี้จะเหรอ <laughs> โอ้ถั่วนี้ไม่บรรยะบรรยังเลยเนาะ
จะได้อร่อยค่ะนัว
อ๋อให้มันนัว ส้มตำเจครับ
หน้าสาวสวย
ถั่วแล้วครับถั่วใส่แล้ว ครับ ถั่วใส่ลงไปแล้ว น้ำตาล ผมยังงงว่าน้ำตาลมันเยอะขนาดนั้นเหรอ
น้ำปลาร้าเนี่ย
ต้องการหวาน
ยายจะมาให้เมื่อวานยายมาไม่ไหว
ปลาร้าเจมันไหม
เมื่อวานไม่สบายไม่ไหว
มะขามเปียกใช่ไหม
ๆค่ะ
ให้มันนัวเข้าไปอีก
ใส่ได้เลย
ซีอิ๊วขาวครับเจ
เป็นนี่เต้าเจี้ยวอะไรอ่ะ
มะเขือเทศ
เล้ง
มันต้องต้มหน่อย
ใช่ใช่ไหมฮะ
ต้องต้มหน่อย
มะนาว2 กลีบ
ต้มมันทำมา
โทษครับโทษครับเกะกะหน่อย
ต้มก่อน
เรายังไม่ว่างเลย
ขาเชื้อราหน่อย
เนาะเดี๋ยวเอามาปนเดี๋ยวท้องเสีย
ต้มก่อนน้ำก็ใส่อร่อย
ไม่เค็ม ไม่ให้ถ่ายก็ถ่ายส้มตำก็ได้ ถามชื่อก็ไม่บอก เป็นไงครับ แซ่บนัว
ค่ะ
โอ้แป๊บเดียวจานเดียว ไม่ทันผัดไม่ทันจริงๆเดี๋ยวรอสักครู่ครับเดี๋ยวรอผัดกันได้ต่อไป ครับส้มตำเจ